สำหรับใครนะครับที่คิดจะมีลูกในปีหน้าเฉพาะปี สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้เป็นคำเตือนให้ต้องระวัง เพราะมันจะมีเดือนบางเดือนเนี่ยที่ไม่ควรจะเกิดในปีหน้า ลองมาฟังคลิปนี้กันดูว่าเป็นเดือนไหนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปีหน้าเป็นปีขานนะครับ ตามหลักดวงจีนแล้วเนี่ยวิชาจีนนะครับ เขาจะบอกว่าปีขานเนี่ยจะชงกับปีวอก ดังนั้นมันจะมีเดือนอยู่เดือนหนึ่งที่เป็นเดือนวอก ซึ่งถ้าตามตำรานะ เขาบอกว่าใครก็ตามที่เกิดในลักษณะที่เดือนชงกับปี คือเดือนวอกชงกับปีขานอย่างเงี้ย มักจะอับจนทำอะไรก็ล้มเหลว ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ นั่นก็คือเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะ ถ้าเกิดเดือนนี้ปีอื่นไม่เกี่ยวนะครับ เฉพาะคนที่เกิดเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นถึงจะเข้าเกณฑ์นี้ หากเกิดเดือนสิงหาคมจะเป็นปีอื่นเนี่ยมันคนละเรื่องแล้วนะ เพราะมันคนละปีคนละเดือนกันมันไม่ทับกันแล้วนะครับ เผื่อบางคนเกิดเดือนนี้แล้วจะตกใจนะครับว่าชีวิตฉันมันจะอับจนหรอ มันไม่ใช่ มันเฉพาะปีหน้าปีเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแปลว่าใครก็ตามที่คิดจะมีลูกในช่วงปีหน้าให้ระวังเดือนสิงหาคม และหากเราคิดย้อนกลับมานะครับ ตั้งครรภ์ประมาณ เก้า เดือนถึง แปด เดือนจริงไหม เพราะฉะนั้นช่วงเดือนที่ไม่ควรจะตั้งครรภ์นะ หรือปฏิสนธิกัน ก็คือช่วงประมาณเดือนธันวาคม จนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมนะครับ กันไว้หน่อยเผื่อลูกคลอดก่อนกำหนดสักครึ่งเดือนอย่างเงี้ย มันก็จะไปตกเดือนสิงหาคมปีหน้าได้ ดังนั้นโดยสรุปเลยนะครับ เดือนต้องห้ามปฏิสนธิกันนะครับ ก็คือเดือนธันวาคมปี หกสี่ ทั้งเดือนเลย ไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมปี หกห้า นะครับ ช่วงนี้งดงดกิจกรรม งดการเว้นไว้ก่อน หรือใครที่กำลังจะปรึกษาหมอ ก็ให้งดช่วงเดือนครึ่งนี้ไปนะครับ ก็จะมีโอกาสรอดพ้นช่วงร้ายของปีหน้าได้นะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับของวิชาฮวงจุ้ยนะครับ มาจากวิชาโหราศาสตร์จีนเลยนั่นเองนะครับ ก็เตือนกันล่วงหน้านะครับ ดังนั้นก็ระวังละกันนะ ใครที่คิดจะมีน้องปีหน้านะครับ ระวังเดือนที่ตำราเขาบอกไว้ เพราะอาจจะส่งผลให้ลูกของคุณนั้นต้องยากลำบากกว่าคนอื่นเขาตามตำราจีนนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้ก็เลี่ยงไปแล้วกันนะครับ